ต้องบอกเลยนะครับขาหมูครับขาหมูขาหมูเป็นยังไงอยากรู้กันใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะตักให้ดูนะครับมีกี่ขาต้องมาดูนะครับต้องมาดูโอ้โหน้ำซุปแบบ หวานฉ่ำนะครับน้ำซุปหวานฉ่ำนะครับคุณพ่อทำให้กินนะครับคุณพ่อทำให้กิน โอ้โหมีกี่ขามาดูกันโอ้โหนี่เลย เนื้อแน่นๆครับเนื้อแน่นๆอือหือ ตุ๋นประมาณสี่ห้าชั่วโมงนะครับสี่ห้าชั่วโมงนะโอ้โหนี่เลย นี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ชอบตรงนี้มากชอบที่เนื้อขาวโอ้โหตรงนี้ชอบมากๆครับผม นะตุ๋นยาจีนไม่ไม่รู้โอ้โหนี่ โอ้โห เนื้อขาวครับเนื้อขาวกากิไหมแบบนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่กากินะ นี่คือเนื้อแบบเนื้อแน่นๆนะครับเนื้อแน่นๆโอ้โห หิวนะครับหิวครับมีน้ำพริกนิดนึงราดข้าวโอ้โห ดีกว่าซื้อนะครับซื้อนี่ได้มานิดเดียวนะครับผมโหซื้อกากหมูกินต้องแบบเลย หวานช่ำๆครับหวานช่ำๆหิวครับไปลุยกินข้าวกันไหนข้าวอยู่ไหนข้าวอยู่นี่ข้าวอยู่นี่ อืม ราดน้ำราดน้ำหน่อยราดน้ำหน่อย ถือให้หน่อยครับผมถือให้หน่อยครับอืมราดน้ำก่อนราดน้ำก่อน อืม น้ำช่ำๆนะครับน้ำช่ำๆโอ้โห ขาหมูครับอ่ะ โอ้โหหลุดเลยหลุดหลุดง่ายๆครับหลุดง่ายๆครับดูดิหลุดมาเลยอ่ะหลุดมาเลยอ่ะเนื้อเปื่อยมากนะครับเนื้อเปื่อยมาก อืม กินไหมครับคุณผู้หญิงกินไหมครับ โอ้โหจบแค่นี้นะครับผมอืม